รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แต่บ่าววีเนี่ยทรงไม่ได้นะพี่นะทรงไม่ได้เลี้ยงแมวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้
น่าจะเลี้ยงแบบเลี้ยงวัวชนอะไรแบบเนี้ย
มันน่ารักไม่ค่อยมีปัญหากับใครไม่
อันอันอันนี้
ดูว่าไม่น่ารัก ไม่น่ารักกับเกงขาด กางเกงเป็นรู
ของผมฝึกอย่างดี
นี่นี่เขาบอกเลยว่าเขาอวดมากว่าของเขากระโดดสูงดี
อันนี้ อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับจะมาไหมกระโดดไหม
เงินมานี่เงินมานี่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนายจ๋าทาสมาแล้วนะฮะทาสรับเชิญวันนี้ผมบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อมากๆฮะเป็นแบบว่านักร้องหุ่นแบบบึกบึนนะครับแต่ว่ามีมุมมุ้งมิงอ่ะคือเป็นทาสแมวเฉยเลยอ่ะเฮ้ยแปลกมากเอาเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าทาสรับเชิญวันนี้จะเป็นใครตามผมไปเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าโชคดีมากนะไปไปมามาเจอเมียบ่าววีด้วยฮะ ตายแล้วนึกว่าเจอแค่บ่าววีสวัสดีครับพี่เมีย
สวัสดีค่ะ เสิร์ฟ
โอ้ยตัวไรนี่ตัวไร
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยตามมาหลอกมาหลอนอะไรอีกหนูเล็ก
พี่ขาคือหลังจากที่เราได้เจอกันมันเหมาะกันมากเลยที่แบบเคมีมันตรงกันน่ะ
แกมีผัวแล้ว
พี่เป็นของหนูนะ
เดี๋ยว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 
พี่ต้องให้หนูเป็นพิธีกรกับพี่นะ
โอ้ยจะมาเป็นพิธีกร
ใช่อยากเป็นพิธีกรกับพี่ก๊อฟอ่ะ
เอ๊ะคุณผู้ชมฮะทีมงานเคยบอกเดี๋ยวจะมีการแบบว่ามีเพิ่มพิธีกรเข้ามาให้แล้วก็เขาให้ชื่อพี่มานะ
ชื่อว่า
มีวีเจจ๋า
อุ้ยไม่เหมาะ
มีมีแอนซีเลียม
อุ้ยไม่คู่กับพี่หรอกสูงก็สูงก็สูงก็สูงไป พี่พี่ต้องเอาคนต่ำๆแบบหนูแหละ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าตัวเล็กลงมาหน่อย
ชั้นล่างๆไม่ใช่ชั้นต่ำเลยเนี่ย เหมาะกันมากเลยอ่ะ
เหรอ
ดูสิใช่ไหมคะคุณผู้ชมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรทำอะไรอยู่อ่ะ
มันจะไหม้อะสิ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
พี่หนูอยากเป็นพิธีกรด้วยอ่ะ
อ่ะงั้นลองดู วันนี้ลองดู
เฮ้ยพี่รับหนูแล้วนะ
คุณเคยเห็นไหมแบบว่ามันต้องมีทดลองงานก่อนไง
เอางี้ดีกว่าหนูอยากถามพี่เลยพี่มีสิทธิ์อะไรที่ตัดสินหนู พี่มีสิทธิ์ไหมถ้าพี่มีสิทธิ์หนูจะทำตาม
พี่มีสิทธิ์
โอเคพี่จะทดลองงานหนูนะ
เขาเขา ทีมงานบอกถ้าเกิดวันนี้พี่ไม่ถึง ไม่ไม่ไม่เอา
โอ้ย
คุณต้องให้ผมถึง
ให้พี่ขึ้นสวรรค์เหรอ หนูไม่รู้นะเรื่องขึ้นสวรรค์แต่ถ้าตกนรกหนูทำได้
อ่ะลองดูลองดูลองดูเหมือนเหมือนมาลองงาน
ตรงนี้นะ
ลองงานปกติจะฟรี
อะอะ
อ่ะ
อ่ะฟรีเหรอ
เด็กโรงงานไง
ขอห้าพัน ห้าพันได้ไหม
อ๋อเอาไปให้ให้หลาน
ให้ลูกนี่แน่
ก็หลานผมไง
ไม่ใช่ลูกหนูไม่ใช่หลานพี่เราไม่ได้เป็นญาติกัน
โอ้โหกูไปหาแขกละ
พี่ แม่เดี๋ยวไปด้วยหนูไปด้วย
อ่าอ้าวพี่สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี สวัสดีอันนี้อันนี้เป็นที่ร้านใช่ไหม
ครับผม
อันนี้คือร้านบ่าววีเลย
สวัสดีค่ะนี่พิธีกร
ใช่ครับ
นี่เปิดมานานยัง
เสริม
เปิด
อะไรวะเดี๋ยวสิ
ขาขา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยก็พี่รับพี่รับหนูเป็นพิธีกรเสริมแล้วอะ
ทำไม ก็นั่นแหละแต่เดี๋ยวพี่แบบจะเปิดให้ไอ้ยิ่งใหญ่ไงบอกเฮ้ยบ่าววีครับตอนนี้เรามีพิธีกรสองคนแล้วแบบพี่ก็เปิดอย่างเงี้ยเราก็เดินมาสวยๆไง
แล้วคนดูก็จะว่าพี่หรือเปล่า
เขาไม่ว่าหรอกเราสวยอ่ะ
เหรอ
เออเอาเอาเออออกไปลองข้างนอกเออ เออเออเออที่ร้านนี้เปิดมาเท่าไหร่นะกี่ปีนะ
ชอบแน่
อ่าเหยียบสองสองปีกว่าแล้วครับผม
สองปีกว่าแล้วเออเออทำทำไมถึงว่าเปิดร้าน
ครับ
หนูคงชอบแน่
โรตีอย่างเงี้ย
ก็ชอบทานโรตีชอบดื่มชาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วก็เราคนพวกเยอะ
โอ้ก็นานอยู่นะ
เลยเลยคิดว่า
เออแล้วก็เลยเลี้ยงแมว
เฮ้ยแมวนี้เพิ่งเอามาวันนี้แรก
คือเป็นคนชอบเลี้ยงแมวอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> เอามาบ้าง
นานไป
<laughs> ก่อนนั้นก่อน
คนเรียกหาแล้ว
เดี๋ยวโทษโทษนะ
มันนานมันนานมันนานไป
อะไร ก็เดี๋ยวเปิดตัวให้ใหญ่
โอ้ยคนดูก็จะว่าพี่เอานะ
ๆว่าว่าอะไร
เหมือนขังหนูไว้ข้างนอก หนูเข้าเลยดีกว่า
แล้วก็รอคนให้อาหารเหรอ
เข้าเลยดีกว่า
อ่ะมามามาคุยด้วยกันเลยอ่ะอ่ะคุณเอาเลยพิธีกรใหม่สัมภาษณ์เลย
อุ้ย
สวัสดีน้อง
จะอ้าวคนใต้
โอ้เจ็บไหม
นี่พี่บ่าววีหนูขอแนะนำตัวก่อนเลยนี่คือเป็นพิธีกรเสริม
เอา
พี่พิธีกรหลักพิธีกรหลักคู่กันเลย
นี่มาทดลอง ไม่ใช่เรามาแบบว่ามาสมัครทำงานกับเขาแล้วเขารับเราแล้ววันแรก
นี่วันแรกเลยเหรอ
นี่วันแรกเลย
โอ้โหพี่ครับ
ช่วยช่วยคัดเด็กให้หน่อย ว่ามันเด็กมันโอเคไหมเฮ้ยเฮ้ยไปเอาใจแข่งเลยดิ
เออ
อย่างอื่นไม่รู้ค่ะแต่ว่าตูดตึงมากตอนนี้
นี่ลูกบ่าวผมตกใจแล้ว
โทษนะคะ นี่แมวหรือว่าหมูคะเนี่ย
ไม่รู้ดูอีกจัดจะไปนะ
โอ้ใหญ่มากเลยอะ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ไอ้นี่ซูก้าครับ
ชูก้า
ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ประมาณห้าปีแล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อะค่ะ
คุณให้เกียรติแขกรับเชิญด้วย
ไปแยกกัน ก่อนเลยแม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชูก้า ปล่อยเขาแล้วกันปล่อยแล้วกัน
อย่าอย่าอย่าไกลเปิดประตูเท่านั้นเอง
อย่าเปิดประตู
ไม่ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดชูชูชูก้านี่ถือว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ครับผม ผสมระหว่างวิเชียรมาศกับเบงกอลครับ
คือช้อนได้เลยไหม
ช้อนได้เลยพี่
ถ้าถ้าอุ้มเป็นเขากัดนะ
อืม อ่าโอเคโอเคลองดูลองดูลองดู
ไม่เป็นการมันไอตัวนี้ไม่ดุแต่ถ้าตัวอื่นนี่ดูตัวเดียว
กัดเลยลูกกัดเลยลูกกัดเลยลูก
อูแมวหรือหมูวะเนี่ย
ใหญ่มาก
นะครับ
เออเออ
ชูก้า
ชูก้าลูก
ทำไมถึงชื่อชูก้าล่ะคะมีที่มาไหมคะ
วันนี้วันนี้ตื่นอ่า ดูมันมีความหวานในตัวตัวเนี้ย
โอ
อ่
ตัวอื่นมัน
้
า
ดุหมดมีตัวนี้นี่นี่ถือว่าไม่ดุแล้วนี่เนี่ย
ใจดีอ่ะดู
ชูก้าแปลว่าหวานเหรอ
เอาน้ำตาลไง
อ้าว
เอา
อ๋อ
ลูกไม่มีอะไร
งี้เดี๋ยวผม
ชูก้า
ลูกเออ
ผมขอเคลียร์กับหนูเล็กก่อน
อ่าได้
ว่าชูก้าหรือซูก้านะ
ได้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 
ไปไปช่วงนี้ก่อนไปดูเลยฮะเรื่องเล่าเจ้านายจ๋าครับ
เขาหลอกอ่ะ
ช่วงเรื่องเล่าเจ้านายจ๋า วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานซึ่งแต่ละอย่างล้วนมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไปตามความเชื่อเพชรตาแมวถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บรรดานักสะสมเครื่องรางของขลังต่างหมายปองที่จะได้ครอบครองเพราะเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ครอบครองจะนำมาซึ่งความร่ำรวยอำนาจบารมีแคล้วคลาดปลอดภัยแต่เดี๋ยวก่อนแท้จริงแล้วเพชรตาแมวนั้นเกิดจากแมวที่ป่วยเป็นโรคต้อหินในดวงตานั่นเองซึ่งตาข้างที่เป็นต้อหินจะมีน้ำเลี้ยงไหลอยู่ตลอดเวลาทำให้แมวตัวนั้นไม่รู้สึกเจ็บปวดและเมื่อแมวตัวนั้นเสียชีวิตลงดวงตาข้างนั้นก็จะกลายเป็นก้อนแข็งๆเหมือนก้อนหินหรือเพชรตาแมวตามความเชื่อนั่นเองซึ่งเพชรตาแมวก็จะมีสีสันและลวดลายต่างกันออกไปและนอกจากนี้หากเพชรตาแมวที่ได้มาจากแมวสีสวาดพันธุ์ไทยแท้จะมีมูลค่าสูงหลายสิบล้านขึ้นไปเพราะเนื่องจากหายากมากเป็นที่สุดของเพชรตาแมวทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะนายจ๋า
เคยโดนแมวเลียหูไหม
ไอ้ย่าแมวเร็ว มีแต่แมวขบ
อะไรอ่ะถามกันนะคุณมีประสบการณ์คุณเคยโดนใครเลียหู
หมาเพราะเราเลี้ยงหมา
เหรอ ไม่ได้ว่าสามีเรานะ ทีมงานบอกมาว่าแมวของที่เนี่ยชอบหนีออกจากบ้านเดี๋ยววันนี้รายการเราจะมาแก้ปัญหานี้ให้